โอเคครับ มากับไอ้หมีนะครับนั่นนะ เรียบร้อยแล้วนะครับยิงใต้น้ำประมาณ คืบกว่าๆครับ อยู่ใต้น้ำประมาณคืบกว่าๆนะ ก็ เรียบร้อยครับเข้าจุดครับ ปลานิลไซส์สวยครับนั่นนะ นี่ครับ มาแล้ว ไม่รู้นึกยังไงมามุมนี้ไม่ได้มาเป็นปีแล้วนะครับ ซุป โอเคนี่ ลั่นไป2ทีแล้วนะครับนั่นนะนี่ ตัวหนึ่งนะ นี่ครับ เป็นคลองส่งน้ำ นะครับ ปลานิลไซส์นี่นะครับ มากับไอ้หมีครับผมหมีเหม็นผมนะครับ ก็ เดี๋ยวรอชมช็อตต่อไปเลยนะครับ เดินดูอีกมุมนึงครับนั่นแหละ เผื่อจะมีตัวอีกนะครับ หมายสวยเลยครับไม่ได้มานานเลยเป็นปีเลยนะครับ ก็จัดไป2แต้มนะครับ ใช้สวยๆ2แต้ม เดี๋ยวเดิน เลาะดูอีกก่อนนะครับ สำหรับผมแล้วนะครับใช้วิธีแบบ ผู้เฒ่าผู้แก่ รุ่นก่อนๆนะครับ ท่านบอกว่าให้ผิวปากเรียกปลานะครับ จังหวะไหนก็ได้ครับผมก็ลองทำมา ก็ได้ผลดีครับ นานาก็ลองทำดูนะครับ เผื่อจะเข้าเหมือนผมมันนะครับเนาะ เหมือนกับว่าปลามันสงสัยมันได้ยินเสียงแล้วมันสงสัยขึ้นมามองอย่างนี้ครับ โอเคครับผมลองมาดูสิ มุมนี้จะเห็นตัวหรือเปล่า จับโทรศัพท์มือนึงมือนึงก็จับปืนเล็งด้วยนะครับ ประคองโทรศัพท์ด้วย